สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องเอาอาทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบปะกันเหมือนเดิมเนาะวันนี้ก็เลยจะอู้ตังเหนือ1วันนะครับ เพราะว่ามีคุณผู้ชมหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ บอกว่า เฮ้อเฮาสองคนเนี่ย
อู้เหนือ
อู้เหนือนะครับ เหนือของบ้านเฮานะครับ ก็จะเป็นเหนือทางอุตรดิตถ์นะครับ อาจจะบ่เหมือนทางเชียงใหม่เขานะครับ ก็
ห้วนๆหน่อยหนึ่ง
จะเป็นคำห้วนๆเร็วๆหน่อยหนึ่งนะครับ
เร็วๆใช่
ผม วันนี้ก็เป็นส้าจิ้นนะครับ ผมแล้วก็มีต้มขมแซ่บๆเลยนะครับ วันนี้ก็เหมาะขนาดครับคุณผู้ชม
ผักเต็มเลยเนี่ย
ผักเต็มเลยมีทั้งอันนี้อย่างก็นน
ไอ้ผักกระตอง
ผักการตองนะครับ ผมแล้วก็
ใช่
มีสาระแหน่มีหลายอย่างเลยครับ ผมมาบอกอู้หลายละ
เยอะ
<laughs> เอามากินด้วยกันเลยนะครับ ผมนี่มีข้าวเหนียวครึ่งกิโลกับนนซื้อมา
ครึ่งโลครึ่งโล
ครึ่งโลครับผมไปลุยกันเลยครับ
อู้ข้าวเหนียวฮ้อน
ส้าจิ้นนี่บ่ได้กินเมินขนาดแล้วนะครับ ผมเฮ้ย
ไอ้ใส่อันนี้มาไอ้
ฮะ อะไรยัง
หอมหอมเจียวกระเทียมเจียว
หอมเจียว
อ๋อ
มันทำให้หอมไง
เออบ่เคยกิน
ไหน เคยกินกินซะวันนี้
นี่
<laughs> มาครับผม
ของดีของดี
วันนี้ทำเองเลยครับ นี่ ส้าจิ้นดิบ
แม่
มาครับผม
ไอเอาพิษฟังยิงแล้ววะ
นี่อ๋อ
ใส่ น้ำก็ใส่หอมเจียว
มันหอมอ่ะ
อืม
นะ
ต้องลองกิน ผักกระตอง มันจะหอมหอม
เขากินมาแต่เมื่อแล้ว อันนี้ต้มขมครับ
ถูกใจอ่ะ
เหมาะขนาด ขมอำลำ ต้นแห้งมาได้นะครับผม
ต้องหวานต้องขมกว่านี้อีกหน่อย
ดีบ่มีถ้าต้องเราต้องดีขวดมาใส่
แหมเราขมกว่านี้นะบอกเลย
เนี่ยนี่ก็ไม่ได้ใส่ดีหลายนะ ถ้ามีดีขวดใส่นะโอ้ยังสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม
อะไรอ่ะ
แล้วก็มีขี้เพี้ยอะไรเนาะวันนี้บ่มีขี้เพี้ยอย่างเงี้ย
นี่
จ้อเลยกะ
ฮะ
จ้อเลยกะ
มันตักยากนี่แล้วเนี่ย
โอ้โห
อืม ไม่หวาน
โหระพา หอมห่อกันไหมครับ
เออ อันนี้อะไรอย่างวะไอ้ ลืมจือ ลืมเหรอ
พระอย่างฮะ
อ้าว
พระพิงพระไผ่
อืม
จิ้นหม้อขนาดเลยจิ้นนุ่มมากบ่เหนียว
สะระแหน่
วันนี้ไอ้
ทำมันเหรอ
เบา <laughs> วันนี้อ่อนเผ็ดน้อยหนึ่งน้ำพริกลาบมด
เดี๋ยวนี้กระลำมันนะ แหมได้กินนี้ทุกวันบ่ สุดยอดเลยคุณผู้ชม
ยืดเอา
ไอ้ว่าบ่เผ็ดเผ็ดอยู่นะ เผ็ดอยู่นะ
ฟักขี้กาบ่มีบ่ ถ้ามีฟักขี้กาอีกทีหนึ่งอย่างล้ำครับ
ขมขม
แล้วก็มีเพี้ยฟานนี่นะ ปลาน้ำต้มเดียดเดี๋ยวเหรอสดอ่ะ ฮะ
มันขมมันเหมาะเดียว
เบื่อแต่จวนกินปลาหมึกแหมคำนึงนะเนี่ยจะไหวก็เนี่ย
สบาย
<laughs> กินข้าวครับไอ้ ส้าจิ้นแล้วจะไปกินปลาหมึกได้ก่อน
ตรงนี้กระเพาะมันกำลังแบบว่า
เหรอ
มันกำลังขยายอ่ะกำลังใหญ่
สุดยอดเลยครับผมนี่ก็จะบ่ไหว กับข้าววันนี้ล้ำขนาดเลย
แต่
จวนนั้นอ่ะ
ยังไม่จวนเลย
ยังเหรอ
ต้องจวนแบบไหนแบบสดแห้งๆเลยเดี๋ยว
บอกสมัคร
ฮะ
สมัครนะครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ไงเวลาเราสดไปเราสมัคร
เอกลักษณ์ที่ไม่น่ามอง
ช่องอื่นเขาบอกสมัครไงช่องเขาสมัคร
โอ้ย
แซ่บเบอร์ นี่
มาครับผมทุกคนกินข้าวเติมกันครับผมเอาข้าวเอาป่ามากินกันเลยครับวันนี้พี่น้องทางภาคเหนือเฮานะครับผมวันนี้ก็ส้าจิ้นหม้อขนาดครับ
เมนูเหนือ ไม่เรียกแถมกำเมาะเลยนะ
อืม
<laughs>
อื้อหือ เอ็นแก้วบ่นี่บ่
เอาคิดว่ามันน่ะนะ
เอ็นมัน เอ็นไอ้อย่างตัวไหน เนี่ย เอ็นร้อยหวายเหรอ
เอ็นลอยไหวเอ็นหัวเข่าเลย <laughs>
ถูกใจถูกปากมาก
สุดยอด
แต่งไปได้ครบเลยเหรอ
ครบไปอันนึงละ
มีมือเพ่งอะไรไปจับให้มันนะ
ฮะ
นี่
หลงยี่ลืมมา เอาจริงๆมันต้องมี ตับมีของในอีกไม่ใช่มันไอ้
ใช่ นี่ครับบะหมี่
เหงื่อเต็มหน้าแล้ว
ทำมาหลายขนาดอ่ะ จีนโลหนึ่ง
กินกันสองคนมันจะหมดกันเหรอ
หั่นหมดเลยบอทำให้แม่แรงแดเพราะว่า แม่แรงมีคนมาบ้านดู
อ๋อ
เขาก็ได้กินแล้วก็ปรุงเพิ่มแหมเอาน้ำพริกลาบมาใส่แหม
คิดว่าไอ้กินคนเดียวมันคืนใส่เลียด เห็นไร
บ่แน่
<laughs>
<laughs> อันนี้ยังบ่ถูกใจเลย
มันต้องเผ็ดกว่านี้แล้วก็แบบว่า นั่นมันก็อร่อยนะแต่ว่ามันยังบ่ถึงเครื่อง บ่ค่อยเผ็ด
บอน้ำพริกลาบมันหมด
ใช่
น้ำพริกลาบต้องเผ็ดๆครับทุกคน เอาใหม่เดี๋ยวไปแรงก่อน อันนี้ก็ลำอยู่แต่ลำยังบ่สุด มันต้องเผ็ด
ลำ
ๆ อันน่าเป็นที่บ้านะเขาว่า
<laughs>
ลำกินข้าวลำไปเขาว่าเป็นที่บ้านะตอนกินข้าวแล้วก็ลำ
ลำเนาะ อืม บึกก็เย็นบึกก็ร้อนบ่ไอ้อากาศ
เหมือนคนนะครับผม เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย
บึกก็ฮักบึกก็บ่ฮักบ่
เดี๋ยวก็ฮัก เดี๋ยวก็เลิกครับผม
บึกก็จะเขาทิ้งไงไหม
แสงเกตดำตรงนี้ คิดแต่ว่ามันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิต
พูดได้ทำไม่ได้
มันก็ยาก มันก็ยากดูเหมือนกัน แล้วก็ นั่นแหละครับผม ชีวิตต้องดำเนินต่อไป
อย่าไปจมอยู่กับอดีต อย่าไปตักหาเขา
อดบ่ได้ครับ
เนี่ย ต้องผักใบที่มันแบบ
ฮะ
เขียวๆ เจ๊ บ่แม่น ถ้ากินกับสลัดบ่ค่อยคือ ต้องผัดบ้านๆ เนี่ย
วันนี้บ่มีเนี่ย ไอ้ผักต้นหมูต้นหมาครับ บ่มี
ขาด
หาบ่ตัน ผักกระถินก็บ่มีวันนี้ กระถินที่มันมีเม็ดอ่อนนั่นนะ มันเลยอะ
ถ้ากินกันบ่มักบึดนี่ ติดแล้วอะ ผักต้นโบดต้นหมา
ว่า อ้ายกินมาได้น้อยๆ โลก
นั่นน่ะ ติดแล้วเลย
มัก ตอนนี้จดปอหมดหัวแล้วครับผม บ่มีแล้วครับ หาบ่ขึ้น บ่นี่แล้ว บ่ตันแล้วอะ
แล้วมันโป่งใหม่ฝนตก ชอบแบบบางคนเขาชอบกินมันไง
เดี๋ยวหัวโป้งมากิน
ไอ้ที่มันใหญ่ๆ หั่นก่อ เหม็นก่อ
เหม็น ขมดิ
เอาก่อน นี่ ชิ้นนี้
ซดต้มขมคล่องคอดีครับ
ปลาแรดดีเนาะ
ทีแรกกะว่าจะทำแต่ซ่า เอ๊ะ กึ๊ดไปกึ๊ดมา อยากจะได้ซดน้ำก็เลยไปซื้อต้มขมมาเพิ่ม
มันบ่คล่องคอ บ่มีน้ำ
ให้มันบ่คล่องคอก็เลยเข้ากันได้ดีขนาดเลยครับ มา อ้ายก็เริ่มจะอิ่มแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราต้อง
อีกคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปกินหมึกอีกสักกำครับผม ซื้อหมึกมาไว้ นี่ ไปตลาดมาตะกี้ เหมาะขนาด ข้าวตองนะ
หอมบ่
หอม
หมดพอดีแล้ว เหมาะเลยต้มขม ว้าย อิ่มย้อนอันเนี้ย
ซดน้ำ
อิ่มย้อนอันเนี้ยแหละ
อิ่มเพราะย้อนน้ำกะ
อิ่มย้อนน้ำเนี่ย
คล่องคอดี
ไอ้ มดมาแล้ว
มาเหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้บ่มี
มดมาแล้ว มันเริ่มไต่แล้ว
ข้าวบ่หมดสักกำ เขาว่าข้าวบ่หมดกินแต่กับ เป็นซางนะ
กับหลาย ดูนะ กับมดเป็นตั้งหลายนะ
อ้าว กับมดอ่ะ ข้าวบ่หมดอ่ะ เป็นซางนะ ข้าวมดเป็นน้อยเดียวอ่ะ
เอ้า กินผักกินอย่างเดียว
ตึงสองคนน่ะ
เออ ข้าวครึ่งโลกินบ่หมด
บอกบ่หมดอ่ะ กินแต่จิ้นนะ นั่นน่ะ กินแต่จิ้นแต่กับอ่ะ เป็นซางนะ
ลำเดียว
หัวจะใหญ่ ตั๋วจะน้อย หัวลีบ เอ้ย ตั๋วลีบหัวใหญ่นะ โอเคครับ ป้อแม่ปี้น้องครับผม วันนี้ก็จวนทุกคนนะครับผม มากิ๋นส้าจิ้นนะครับ แล้วก็ต้มขม วันนี้ผมกับน้องก็อิ่มขนาดเลยนะครับผม ก็อู้เหนือก็อาจจะปะแลดไปปะแลดมานะครับผม เพราะว่า
ไปไทย
บ้านเฮาอาจจะอู้เหนือบ่ค่อยสะดวกเต้าใดนะครับผม เพราะว่าเป๋นอุตรดิตถ์ เหนือมาจากก๊กไหนบ่ฮู้บ้านเฮาอะ
แล้วก็หลายก๊กเหลือเกิน
มาจากก๊กเจียงใหม่เขา เจียงใหม่เขาจะอู้ม่วนนะครับผม กำม่วนๆ แต่เฮานี่กำห้วนๆ หน้อยนึ่งนะครับผม
เร็วๆ เลยอะ
ไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตั๋วลาคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนนะครับผม ครับ พบปะกั๋นในวันต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ